Three, two,
Respect of the
one.
Let's go.
อย่ามือบอลและแม่อีน้อยมือบอลอย่ามือบอลและแม่อีน้อยมือบอล
สวัสดีครับ พบกับผมครับเหน่งพารั่วรั่วบ้างไม่รั่วบ้างสรุปก็แล้วแหละวันนี้นะครับ เราอยู่กันที่คลองถมคลองหนึ่งครับ มาดูครับงานมินิไบค์รังสิตนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวพาเพื่อนไปชมบรรยากาศ ว่างานมินิไบค์รังสิตจะมีรถสวยๆมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ ช่างม่อนนะครับ ประธานมินิไบค์รังสิตบอกเลยครับว่า ใครมางานวันนี้ ผมบอกเลยมันแน่นอน แต่ถ้าใครไม่มาคนนั้นก็พลาดนะครับผมเมาแน่นอนนะครับใครไม่อยู่คนนั้นก็พลาดนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศงานครับว่าเป็นยังไงบ้างที่คลองหนึ่งนะครับกับมินิไบค์รังสิตครับ นะครับเดี๋ยวดูนะครับผมทุกคนผมจะเข้าไปขายพวงมาลัยข้างในนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เราไปดูนะเราไปป่วนงานมินิไบค์รังสิตนะฮะเพื่อนๆเดี๋ยวดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับว่าจะโดนส้นตีนไหมนะว่าจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวไปลุยกัน let's go พวงมาลัยครับพวงมาลัยวันนี้วันพระครับผม นี่นะครับลูกค้า VIP เราคนแรกครับวันนี้พวงมาลัยพวงมาลัยพวงมาลัยครับพี่พวงมาลัยไหมพี่ พวงมาลัยไหมพี่ อะไรพวงมาลัยพวงมาลัยพวงมาลัยไหมครับ20 บาทครับ20 บาทวันนี้วันพระครับ เดี๋ยวเราไปขายพวงมาลัยดูดิวันนี้ผมจะได้พวงมาลัยกี่บาท พวงมาลัยไหมครับพี่พวงมาลัยไหมครับ20 บาทครับ พวงมาลัยไหมครับพี่ อิสลามนะครับเอาอิสลามไปเถอะไปไกลโดนตีน น้องครับพวงมาลัยไหมครับพวงมาลัย20 บาทครับวันพระครับพวงมาลัยไหมครับอันนี้พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยที่มาใหม่ๆนะครับจากศาลพระภูมิครับ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
อันนี้ศาลเจ้าอัน นี้ก็จะเป็น ศาลเจ้า แม่ทับทิมนะครับผมเอาไหมลูกอันนี้ศาลพระพรหม20 บาท
Hello.
ก็เป็นแค่เพียงอากาศ
เอารถเลยมาเอารถเลยมา
เอาจ็อกมาพี่
เอาจ็อกมาพวงมาลัยพวงหนึ่ง20 บาทเอง
ไม่มีเงินสดเลย
เฮ้ยขับขี่มันอันตราย
โอนได้ไหมล่ะ
ได้หมดอ่ะโอนทำบุญเลย
ไหนอ่ะโอนตรงไหนอ่ะ
คิดดูดิแม่ง ใจถึงเนี่ยโอนซื้อ20 บาทโอนนะทุกคน
ก็ผมไม่มีเงินสด
ไม่มีเงินสดด้วยดูเอาไปพวงนึงมา ไปสแกนมา
สแกนตรงไหนเราพาไปเลย
เอาเนี่ย
พาไป
สแกนนู้นเลยสแกนนู้นเลยเดี๋ยวผมพาไป อันนี้นะอันนะฮะ
ก่อนได้ไหมคะ
เซ็นก่อนนะฮะ
เซ็นก่อนด้วย
พวกบอก พวกมาขอเซ็นพวงมาลัยอ่ะคิดดูดิ แบบไหนวะน่ะ ผมพาลูกค้าครับไปโอนจ่ายนะฮะโอนจ่ายนี่ครับผม พวงมาลัยครับผม วันพระครับพี่พวงมาลัย20ครับ พวงมาลัย20ไหมครับพี่ พวงมาลัยไหมครับก็นี่ครับโอนน้องโอนจ่ายนี่เลยน้องโอนจ่ายนี่เลยครับโอนจ่ายนี่เลยครับโอนจ่ายนี่เลย
เชื่อไหมครับ
นี่ครับโอนแล้วครับดูครับ
ขอบคุณครับ
20 บาทอ่ะแม่งซื้อพวงมาลัย20 บาทแล้วแม่งโอนนะโชว์เหลือกูอ่ะ คิดดูดิ นี่เนี่ยพวงมาลัยไหมครับพี่ อันนี้มีประวัติอันนี้ประวัติเลยนะประวัติศาลครับศาลอันนี้ศาลตายาย อันนี้ศาลพระพรหม อันนี้ศาลพระพรหม เอาสักพวงมะ เฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอารถเลยมาครับเอารถเลยมา
รถยนต์ครับ
รถยนต์นะครับเอารถยนต์มานะรถยนต์มาใช่ไหม
ใช่ครับ
แคล้วคลาดปลอดภัยครับ
ผมรีบเยอะซะด้วย
นี่ครับผม
เอาแล้วกู
20 บาทครับ
กลับบ้านไม่เหงาแล้วกู
20 บาทครับ
กลับบ้านไม่เหงาแล้วกู อันนี้สารไหนครับ
อันนี้ศาลแถวแถวอันนี้ครับผม
เอากลับไปด้วยครับ
ศาลแถวแถวอันนี้อ่ะคิดดูดิ
อยากกลับบ้านคนเดียวครับ
เฮ้ยเอาสักอันมา20 บาท20 บาท
เอาไว้ก่อนครับ
ของดี เฮียเก็บไว้นะครับ
20 บาทเอาไปกลับบ้านแคล้วคลาด
จริงไหมเนี่ย
เจ๋ง20 บาท20 บาท เอาหน่อยดิ ขาขายได้ดีเมียขายครีมนี่เหรอ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ วันนี้วันพระครับวันนี้วันพระครับผม
อะไรอ่ะ
อุดหนุนพวงมาลัยหน่อยครับ
ไม่อยากได้แฮนด์
แฮนด์นะครับแฮนด์อะไรครับ อุดหนุนพวงมาลัยอุดหนุนพวงมาลัยหน่อยครับผม
มารถมอเตอร์ไซค์มาขายพวงมาลัยบ้าเปล่า
อันนี้พวงมาลัยอันนี้มี story นะครับเอามาจากศาลพระพรหมครับผม อันนี้ศาลพระภูมิอันนี้ศาลตายายใช้แล้วใช้แล้ว
ใช้แล้วใช้แล้ว ใช้แล้วด้วย
ใช้แล้วใช้แล้ว
อันเนี้ย
สักพวงมาสักพวงมา อันนี้ก็มาจากไอ้นี่ศาลตายาย เอาพวงนึงพวงนึงมา
พวงกี่บาทอ่ะ
20 บาท
แล้วแขวนใครอ่ะ
แขวนรถไงกลับเดินทางปลอดภัย
จริงเหรอ
เออ
ปลอดภัยแน่นอนนะ
ปลอดภัยแน่นอน พวงนึงมา20 บาททำบุญปะ
อ๋อ
ทำบุญทำบุญ
ปกแล้วถ้าเกิดว่าผมติดใจเนี่ยถ้ามันอร่อยเนี่ยถ้ามันอร่อยเนี่ย ผมจะไปตามซื้อที่ไหนอีก
ได้เยอะแยะเลยผมขายเนี่ยตามเนี้ยผมขายคลอง
ขายที่ไหนบ้างขายที่ไหนบ้าง
หนึ่งคลองอะไรผมขายตลอดตอนที่ผมมาขายตลาดไทยเนี่ยมันนี่ผมขายตลาดไทยคนเนี้ย
ลา
เนี่ยขายตลาดไทยตลอด
อ๋อมันอยู่สี่เมืองคนนี้อยู่สี่เมือง
เออ ได้สี่มุมเมืองเออสี่มุมเมืองสี่มุมเมือง เออสี่มุมเมืองลืม เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ใช่ขายไปแล้วนะ ขายไปแล้วเฮ้ยพวงมาลัยก่อนพวงมาลัย20พวงมาลัยเฮ้ยอุดหนุนเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาด20 บาท20 บาททำบุญทำบุญ
สี่มุมเมืองเต็มเลยนะ
เอาไปเถอะสักกี่บาท20 บาท
ได้
เหยียดแค่โชว์เหลืออีกแล้วอ่ะคิดดูดิคนดูดิกล้องตากล้องซูมดิโหตากล้องก็ถ่ายติดชีวิตกูจริงๆไม่ถ่ายห่างเลยอ่ะสรุปแล้วเอามาเนี่ย20 บาท
พวงมาลัยไม่ได้ใช้แฮนด์
เฮ้ยถือไว้ถือไว้นั่ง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 ถือไว้ใหญ่หล่นนะ ใหญ่หล่นใหญ่หล่น
นั่นแหละตบหัวกูเนี่ยเดี๋ยววันนี้
ใหญ่หล่น เฮ้ยไม่จริงจริงใหญ่หล่นนะใหญ่หล่นเราต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เฮ้ยเชื่อ20 บาท
นี่ให้ใครมามั่งเนี่ยแล้วให้ใครมามั่งเนี่ย
20 บาทไปเก็บมาข้างหน้า20 บาทเออกุมารนี้แคล้วคลาด
จริงเหรอ แล้วเล่นแล้วเนี่ยเล่นแล้วชื่ออะไรเนี่ย
ไอ้จุก
จุกจ้อยปะเนี่ย
ไอ้จ้อย
เขา
ชอบไหมนะ ตัวลำ
เออผมเล่นเอามีอีก
ร้านขายไม่ค่อยดีใช่ไหม43ช็อปตอนเนี้ย แต่แย่ปะ
ขายได้ไม่ได้ขายไม่ดี
กระแสตกเลยปะกระแสตก
ไม่ตก
เฮ้ยกระแสตกพี่มานางกวัก มา
เฮ้ยอันนี้ได้
เออนางกวัก20 บาทมา
20 บาทอันนี้
เออทำบุญ20 บาททำบุญนี่20 บาท
ค่าพวงมาลัยอีก
เออไม่ต้องก็ได้แล้วแต่ ทำบุญเนี่ย
แล้วบูชาเขาดิ
เอาดิเอาดิ
เอาเงินเข้าใครเนี่ยทำบุญอ่ะ
นู่นครับเข้าหมาครับสุนัขครับสุนัขครับทำบุญอาหารครับ
เท่าไหร่อ่ะ
40 บาทเอาพวงมาลัยด้วย สวัสดีครับอุดหนุนพวงมาลัยหน่อยไหมครับเพื่อที่จะช่วย เลี้ยงสุนัขครับผม จะโอนนะครับพี่โอนก็โอนได้นะข้างหน้าครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่แป๊บนึงครับผมฝากถือนะพี่ฝากถือนะ อย่าให้หล่นนะพี่อย่าให้หล่นนะอย่าให้หล่นนะแป๊บนึงนะครับส่งออกรถ ส่งออกรถเหรอพี่รถอะไรพี่
รถป๊อปเนี่ยค่ะ
อ๋อรถป๊อปอะครับพี่ครับเอาสนใจนี่ไหมครับไปบูชาครับผม
ลูกเทพเลยเหรอ
ใช่ครับผมเป็นแบบว่า เรื่องค้าขายพี่ดีมากนะตอนนี้พี่
ขายเก่งนะเดี๋ยว
ครับผม
กล่องสุ่มปะเนี่ย
อะไรนะฮะ
กล่อง
กล่องสุ่มครับกล่องจุ่มกล่องจุ่ม
สวยใช่ไหม
กล่องจุ่มนะครับกล่องจุ่มนะครับ
กำลังเจอ
ไม่มีพี่ไม่มีดูนะครับดูนะครับพี่เขาจะได้อะไรครับอันนี้คือ เป็นยายครับผมยายสำหรับไว้ดูแลบ้านนะครับพี่ พี่สักตัวไหม20 บาทอ๋อไม่เป็นไรนะครับพี่บอกไม่เป็นไรนะฮะพี่บอกไม่เป็นไร พี่บอกไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวคิดดูดิผมเอาของดีมาให้พี่เขาพี่เขาไม่เอาอ่ะ จัดนะครับใช่ไหมครับคุณผู้จัดใช่ไหมครับผม
พอได้ครับพอจัดครับ
พอผู้จัดนะครับ
แล้ว
ผู้จัดเราก็จะมีของที่ระลึกให้ผู้จัด
นี่มีพวงมาลัยมาขายด้วยเหรอครับ
ใช่ครับผม ขายสำหรับของรถครับเดินทางปลอดภัยครับผม
คล้องรถเลยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับไปดูครับไปดูครับ ไปดูครับ เอาละครับผมตอนนี้นะครับเขาซื้อเสร็จเขาเลยครับนี่ครับเอาเลยครับ20 บาทครับเอา20 บาทครับผม
ไหนก็ได้ฮะ
ไหนก็ได้ครับผมนี่ครับ โอ้โหคิดดูใจถึงอ่ะของเลยอ่ะเป็นไง
นี่กลับบ้านสบายแล้วครับ
กลับบ้านสบายแล้วอ่ะถือไปก่อนถือไปก่อน
ดีกรีกำลังได้เลยครับ
นี่มาดูมาดูครับนี่มาดูครับ
มีของปลุกเสกด้วยครับ
ของปลุกเสกครับผม
ไอ้เหี้ย
รู้สึกพอมีแล้วอุ่นใจไหมครับ
เสียวครับ
เสียวยังไงครับ
มีแล้วเสียว
รู้สึกอุ่นใจไหมฮะ
อุ่นใจครับ
อุ่นใจนะ ใครก็ทำอะไรกูไม่ได้ สวัสดีครับขายพวงมาลัยครับพี่อาชีพครับอาชีพใหม่ครับพี่ พี่เล็กอุดหนุนหน่อยนี่20 บาททำบุญให้กับ อาหารสุนัข พี่ชอบปะถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรพี่ เอาเซตนี้ไป คอมโบ นี่พี่ พี่เล็กเนี่ยจบเลยพี่ ไอ้แกะ วัดบางแดง อันนี้ตาอันนี้ยาย เคยแกะเลี้ยงตายายนี่อยู่
แล้วจังหวะเนี้ยคือสามคนเนี้ยเขาว่าร้อนหาคนอุปถัมภ์ค้ำชูบูชาแก เอาปู่กับย่าได้ไหม ได้พอปู่กับย่าเสร็จปุ๊บถามว่าได้ผลอะไรไหมคือยังไม่ถึงเรื่องยังไม่ถึงพี่ยังไม่ถึงพี่เล็กยังไม่ถึงใจเย็น
อันเนี้ยพอเราเลี้ยงดูแกดีเสร็จปั๊บ เริ่มแล้วเริ่มทำงานแล้ว พี่เรียกคำหนึ่ง ไอ้แกะ ปูยายตายย่าแป๊บเดียวละพี่ผมบอกเลย
แล้วฉันจะฟื้นหัวใจตัวเองได้ไหม
เอาละครับตอนนี้นะครับผมได้ขายพวงมาลัยได้เงินประมาณนี้นะครับเพื่อจะร่วมทำบุญอาหารสุนัขนะครับ เอาละครับผมขอบคุณมากๆนะครับพี่มินิไบค์ รังสิตแล้วก็เพื่อนๆทุกคนครั้งหน้าโอกาสหน้าผมเหน่งพารั่วจะพาทุกคนไปรั่วที่ไหนกดติดตามกด subscribe ตรงนี้ครับกับเหน่งพารั่วรั่วบ้างไม่รั่วบ้างสรุปก็แล้วแหละ Let's go
อย่ามือบอลและแม่อีน้อยมือบอลอย่ามือบอลและแม่อีน้อยมือบอลปากก็บอลละมือสองข้างก็บอลละบอลนักมันบอลและแม่อีน้อยมันบอล รักกัน